พี่จติครับ
ครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ครับ ไปเดี๋ยวเชิญ ไม่เดี๋ยวนายกยื่นไม่ต้อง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 ลงครับคือจริงๆ
ไม่ได้ทำอะไรล้นจอ
พลังงานด้วย อ๋ออ๋อ มาจากไหน
ทางพลังงานนี่ก็จะจะหนักใจนิดนึงครับว่าเนื่องจากมันมีได้รับการอนุญาตจากพื้นที่ป่าไม้หรือเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะไปเนี่ย มันต้องต้องบอกว่ากันดารนะพื้นที่แม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ดอย เราใช้ภูเขาคงไม่พอนะต้องใช้คำว่าดอยครับต้องขึ้นดอยจริงๆครับทางจะจะลำบากมาก ก็ อย่างประสบการณ์ที่ผมขึ้นไปช่วงหน้าฝนนี่เราก็เลยบอกน้องๆไม่ต้องขึ้นไปห้ามขึ้นไปเลยนะแม้แต่กระทั่งอยู่ในเขต ตำบลผาบ่องเราเนี่ยของเราก็ได้งบเมื่อปีปีที่แล้วนะครับของมินิกิจเองก็ไปติดตั้งอยู่ที่สามที่สามแห่งนะครับอยู่ห้วย น้อยมากครับก็เดี๋ยวจะ
ที่ผมถามเรื่องนี้งบสิบล้านเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะน้อยไปแล้วก็ถ้าให้ทุนบัตรสิบล้านเนี่ยผมต้องนำเสนอว่าต้องนำเสนอท่านท่านรองนายกด้วยว่ามัน มันมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยมัน ผมคงไม่จำเป็นมันไม่มีที่ต้องใช้โซลาร์เซลล์อ่ะ
โอเคครับ
ท่านท่านเรียนนะเดี๋ยวรีบรอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
แล้วยังอื่น
ถ่ายคลิปวิดีโออยู่
อืม
อย่างนี้ทำงานได้ไหม
ไม่ <laughs> ถ้างี้ไม่ขึ้นนะถ้าอย่างนี้นะ ไม่ต้องถึงขนาดจ้าก็ได้ครับถ้าอยู่
ลงบ้านไป
ครับก็จะมีจะมี กลัวจะดูดไม่ขึ้นเพราะ เคส เคสจากคลองนะฮะก็อยู่ประมาณสักห้าเมตรหกเมตรนะฮะ อย่างนี้มัน มันจะดึงไม่ไหว ก็จะมีข้อจำกัดครับเราก็ออกแบบ เพียวๆเลย
ตรงนี้มันน่า
แบบ เพื่อจะลดคอสการใช้
น่าอุ่นได้ใจนะ
อ่ะพี่ไหนสัมภาษณ์มาเอาตรงนี้เลยข้างหน้าพี่ เอาถ่ายรูปก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องให้สัมภาษณ์ผมเลย
คือก็อย่างนี้ที่
หยุดเลย
ตอบเคลียร์หมด
เสพูดก่อนนะ ไม่นะเสพูดไม่มีใครมายุ่งเส
นี่ขนาดขนาดมันแตะ
แต่
บอกผมฝากมาให้รีบมาซ่อมนะ
ผมเลยเลยกลัวอะไรผมหมดแยะรายงานไปต้องรีบ
มาก็โดยนโยบายของท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ท่านมีความคิดว่า ต้องการให้กระทรวงพลังงานนะฮะ ได้นำ ประโยชน์มาสู่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดและเร็วที่สุดนะครับได้รับการร้องเรียนนะฮะจากท่านจำลองรุ่งเรืองนะฮะว่าในเขตพื้นที่แม่ฮ่องสอนนั้นนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะให้ทางกระทรวงพลังงานนั้นนะครับได้เข้ามาดูแลนะครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจากแม่ฮ่องสอนนั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่ จะเห็นว่าการคมนาคมนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องพื้นที่ของป่าไม้หรือการในเขตอุทยานนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ของการพลังงานซึ่งเข้าไปไม่ทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้านะครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทาง พลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับได้มีได้ประสานกับทางเรียนกับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มีการบูรณาการร่วมกันในการจัดแก้ไขปัญหานะครับที่นะครับเพื่อมาดูแลแล้วก็เร่งขับดันแล้วก็ จะได้มาฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับที่ต้องการให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้การสนับสนุนนะครับเพื่อจะบ้านนะครับการเดินทางซึ่งในแต่ละพื้นที่นั้นห่างไกลแล้วก็ยากลำบาก นะครับไม่ว่าจะเป็นหนทางเราจะเห็นว่าพอหน้าฝนเนี่ยนะครับมีปัญหาในการเดินทางอะไรต่างๆนะครับการดูแลบำรุงรักษานะครับ เอ่อแม้แต่ที่ที่ท่านท่านได้นำเรียนเป็นปัญหาไว้ว่ามีหลายพื้นที่ที่ผู้รับเหมานั้นไปดำเนินการก่อสร้างไว้ให้กับทางชุมชนแล้วหรือวิสาหกิจแล้วเนี่ย มีการมีการเสียเนี่ยก็ไม่ได้ไปซ่อมแซมตามระยะเวลาหรือต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง ก็เป็นปัญหาก็ก็ได้เรียนชี้แจงท่านไปแล้วว่าตรงเนี้ย ท่านพีระพันธุ์นะครับสาลีวิภาคเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยท่านให้นโยบายมาแล้วนะครับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเนี่ยชุมชนต้องรีบทำนะครับให้ทำตามหน้าที่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนเนี่ยก็นำให้คำแนะนำท่านไปแล้วว่าตรงไหนถ้าผู้รับเหมานั้นละทิ้งงานหรือผู้รับเหมาได้มามาแก้ไขตามสัญญานั้นก็ต้องมีการปรับเงินประกันต่างๆแจ้งเขาทราบถ้าเขาไม่มาดำเนินการแก้ไขก็ต้องแก้ไขชาวบ้านเขาได้ต้องมีการหักเงินตามสัญญาสัญญาให้ไปดูตามสัญญาเป็นหลักและทำตามนั้นนะครับ